ยังดีเพราะว่า
มันเหลือ ก็เลยทำตัวไม่ถูกอ๋อแล้วก็เจอ คอมเมนต์ตรงกลางบอกว่า
อยาก ลวก มา
ปล่อยเลยค่ะเลิศเลิศ ถ้าฝนตกก็ปล่อยไม่ไหวนะ
วันนี้ทำกิจกรรมอะไรบ้างวันนี้เห็นมีถ่าย portrait ด้วยเนาะ
ฮะ
ถ่าย portrait ชุดว่ายน้ำ
ใช่
มีถ่าย portrait ชุดว่ายน้ำมีล่องออกล่องเรือไปที่เกาะนะคะแล้วก็มีกิจกรรมบนเกาะนั่นแหละ
ใช่ อีกกี่นาที
คือรอบนี้ภูเก็ตทำถึงเวอร์ แม่กินน้อยมากเลยอ่ะ
ชวนคุณแม่มานั่งด้วย เหงาไหมมัม
หนูรู้สึกผิดเลยอ่ะ
ไม่เหงาค่ะ
หนูรู้สึกผิดเลยหนูกินเยอะมาก
เดี๋ยวกินค่อยๆเราอยู่นี่ไงพวกจะไม่ไป
บอกคุณแม่ให้กินเยอะๆจริงๆคุณแม่ต้องกินเยอะๆ
ดูคุณแม่เขาเอากระดาษทิชชู่มาลองนะคะ เอาเรา มีผ้ากันเปื้อนนี่ มันผ้ากันเปื้อน อันนี้เค็มมาก
แม่มาคนเดียวค่ะ
กับข้าวที่งานดินเนอร์เมื่อคืนก็อร่อย ฉันไปกินหลายอย่างอยู่ซ้ำ
เหมือนกัน30แล้วไปไหม
เผลอกดเข้ามา ถ้าเผลอกดเข้ามานะก็ไม่ต้องเผลอกดออก ไม่ต้องเผลอกดออก
จะเอาสูงมาเหรอ ฉันอยากเอาแตะเลย
แต่ถ้าคุณสูงมา3 นิ้วเอง
เมื่อวานเท้าฉันพอง ออกมาแบบเป็นนี้เลยอะ
มาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันนะ
แล้วแม่อยู่กับใครอ่ะ
ก็เดี๋ยวมี
พี่แบงค์ให้พี่แบงค์มานั่ง
แก๊งพี่เบสเขาดูแล ถ้าเหงาก็นั่งกับพี่แบงค์พี่อะไรได้ ช่างผมฉันอะผู้หญิงนั่นอะ
อ๋อ
พี่สปา
พี่แบงค์เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
แม่ไปแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยว หาเงินมาส่งขอลูกสาว
โอ้โหจ้า
แม่กินสินสอดเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคนะมัมไป
พูดไปเที่ยวเวอร์
ไป
เยอะๆนะ
ไปละ
ไม่ฉีดสเปรย์แล้ว
สเปรย์อยู่ไหนอะ
เดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แม่ แป๊บนึงนะฉีดสเปรย์ที่หน้าแป๊บนึง
อุ้ยสัตว์แม่มึง
แม่มุกไปแล้ว
อ๋อนี่ไปด้วยเปล่า
ไลฟ์อยู่นะ
ไม่มีแดดแต่ว่าฉีดหมด
อ๋อนี่ด้วยไหม
เออ
แป๊บนึงนะแม่เหลือ2 นาทีแล้ว
ก็อุ่น อุ่นจริง
อยากแอปความจะเป็นส่วนผมอ่ะ
ทันไหมเลทแล้ว
กั้นหายใจ นี่ก็เป็นนะ
ไปนะ เสร็จยัง
เข้าใจแล้วหรอ
ขอบคุณนะคะ
มาคุยถ่ายคลิปไปเยอะๆนะ
ค่ะ ได้ แม่มาถ่ายที่ล็อบบี้ได้ไหมล่ะ ทุกคน ไปแล้วแต่ว่ายังมีเพื่อนนั่งกินข้าวอยู่ แม่ก็คือแม่นะคะวันที่แม่ไม่ได้แต่งแม่ก็จะมาเช็คความเรียบร้อย สวัสดีค่ะ
อันนี้พ่ออันนี้แม่
คุณครีนสวยเหมือนเดิม
อ๋อโอเคปล่อยรูปได้ใช่ไหมลูก
ค่ะได้เลยค่ะได้เลยใช่
โอเค ออนไลน์แล้วใช่ไหม เลิศ เลิศมันจะได้ปล่อยรูป
ได้เลยค่ะลุงเทค่ะ
ได้ค่ะสู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไปทุกคนลุยนะคะรูปมายังรูปกำลังมาแต่ว่าตอนนี้วิดีโอน่าจะมาละ น่าจะโพสต์วิดีโอไปละเมื่อกี้ Thank you you too อุ๊ยเซ็กซี่มาก รถมาหรือยัง ยังไง คุณแม่
เปลี่ยนกางเกงไว้เดี๋ยวเราไปการจะกินก่อนนะ
ไปตอนนี้เลยเหรอเปลี่ยนตอนนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว9:45รถออกแล้วเนี่ย
วีนาอยู่กับแม่เอ็มเลย
อ๋อ
เออ
ใครที่จะไปอยู่กับแม่เอ็ม
ก็คือไปเปลี่ยนชุดตอนนี้เลยค่ะใส่เลยเปลี่ยนเลย
ใช่มันต้องใส่เสื้อยืดกับกางเกงขาว
โอเคได้ค่ะงั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็น glass skin ก่อน อุ้ย สเปรย์มันเข้า โอเคบ๊ายบายนะเจอกันนะคะอุ้ยเดี๋ยวโดนบ๊ายบาย